บ้านเราไม่ได้ขาดเงินขนาดนั้นแม่จะเก็บเข้ามาทำไมเนี่ย
คนรวยมหาเศรษฐีอ่ะเขาก็เริ่มเก็บออมจากเล็กจากน้อยแบบนี้แหละเดือนเนี้ยแม่ขายของได้ตั้งพันกว่าบาทเนี่ย
แม่ ครีมนั้นมันหมดไปแล้วหนูทิ้งถังขยะไปแม่จะเก็บขึ้นมาอีกทำไมเนี่ย
บีบบีบมันก็ใช้ต่อได้อีกเนี่ย
เออแล้วแต่แม่แล้วกันอยากได้ก็เอาไปเถอะ
นี่กระเป๋าอะไรอ่ะ มันทำมาจากอะไรถึงได้ขายแพงขนาดนี้
แม่รู้ตัวไหมว่าแม่นั้นรำคาญมากเลย ทำไมคะ หนูหาเงินหนูจะใช้หน่อยไม่ได้เหรอไม่มีสิทธิ์หรอไง โอ๊ยแม่ แม่จะเก็บขยะพวกนี้เข้ามาบ้านทำไมคะ
นี่ขยะที่ไหนของมีค่าทั้งนั้นเลยนะลูก ดูสิแม่ขายได้อันนึงห้าสิบสตางค์ไง
แม่ บ้านเราไม่ได้ขาดเงินขนาดนั้นแม่จะเก็บเข้ามาทำไมเนี่ยบ้านรกสกปรกหมดแล้วเนี่ย
นี่คนรวยมหาเศรษฐีอ่ะเขาก็เริ่มเก็บออมจากเล็กจากน้อยแบบนี้แหละเดือนเนี้ยแม่ขายของได้ตั้งพันกว่าบาทเนี่ยประหยัดค่ากับข้าวบ้านเราไปต้องเยอะ
แม่ หนูว่าแม่พักผ่อนอยู่บ้านสบายๆไม่ดีกว่าหรอคะส่วนเรื่องเงินเนี่ยหนูกับพี่เป่าเป็นคนหาเอง แม่แค่ทำความสะอาดบ้านเล็กๆน้อยๆก็พอแล้วค่ะ
ก็แม่ว่างไงแม่เลยหาอาชีพเสริม
เออเออแล้วแต่แม่แล้วกัน แม่ ครีมนั้นมันหมดไปแล้วหนูทิ้งถังขยะไปแม่จะเก็บขึ้นมาอีกทำไมเนี่ย
บีบบีบมันก็ใช้ต่อได้อีกเนี่ย แกไม่ใช้เดี๋ยวแม่ใช้เอง เด็กรุ่นใหม่สมัยนี้นะไม่รู้จักประหยัดอดออมมาซะเลย
แม่สมัยเนี้ยเขาก็ใช้กันแบบนั้นแหละ
ก็คิดแบบนี้ไงถึงได้สิ้นเปลือง
เออแล้วแต่แม่แล้วกันอยากได้ก็เอาไปเถอะ
สะใภ้คนนี้นะ
เนี่ย ไปช้อปปิ้งวันนี้คุ้มสุดๆไปเลยนะกระเป๋าใบเนี้ยปกติขายตั้งหมื่นห้าวันนี้ลดเหลือแปดพันฉันน่ะจะซื้อให้คุณตั้งหลายรอบแล้วแต่เห็นว่าราคามันยังแรงเลยไม่กล้าซื้อแต่วันนี้ซื้อได้แล้วคุ้มสุดๆไปเลยอ่ะ
ขอบคุณนะ
นี่กระเป๋าอะไรอ่ะ มันทำมาจากอะไรถึงได้ขายแพงขนาดนี้
โอ้ยแม่อะไรของแม่เนี่ยวันๆแม่ก็มีแต่เงินมีแต่ทอง แม่รู้ตัวไหมว่าแม่นั้นรำคาญมากเลย ทำไมคะ หนูหาเงินหนูจะใช้หน่อยไม่ได้เหรอไม่มีสิทธิ์หรอไง คุณดูแม่คุณสิ ฮัลโหลค่ะพ่อ
จู โรคเก่าแม่กำเริบอีกแล้ว ครั้งนี้หมอบอกว่าต้องใช้เงินตั้งสามแสน
ฮะ สามแสนเลยเหรอคะ ค่ะค่ะ เดี๋ยวหนูจะหาทางออกนะคะ
ทำไงล่ะที่รัก เงินในบัญชีเราสองคนมีไม่ถึงแสนด้วยซ้ำ
ฮัลโหล เออคือขอยืมเงินหน่อยได้ไหมอ่ะพอดีแม่ป่วยเข้าโรงพยาบาลอ่ะ ฮะ ยืมใครอีกเนี่ย โอ๊ย
เดี๋ยวผมลองยืมกับเพื่อนดู
ไม่ต้องยืมหรอกลูก เอาของแม่ไปใช้ก่อน
แม่เอาตังค์ที่ไหนมาเยอะแยะคะ
เนี่ยเป็นเงินที่พ่อกับแม่เก็บออมไว้ จูอ่ะไม่เคยเจอความลำบาก ตอนนี้หาเงินลำบาก เวลามีเงินอ่ะก็อย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายหัดเก็บออมไว้บ้าง เวลาฉุกเฉินอ่ะเราจะได้มีเงินสำรอง วันนี้หาเงินลำบาก อย่าว่าแต่ร้อยเลยสิบบาทอ่ะยังหายืมยาก จำไว้นะลูกตนเป็นที่พึ่งแห่งตนดีที่สุด
ขอบคุณมากนะคะแม่ขอบคุณที่ดีกับลูกสะใภ้คนนี้มาตลอด จูจะแก้ไขและปรับปรุงตัวนะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะลูก เปา พาจูกลับไปหาพ่อเถอะ
ครับแม่ ไป